โอ้โหคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นเกมที่สะเทือนสถานอาเซียนช็อกตาตั้งกันเลยทีเดียวครับสำหรับเกมฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 นัดที่ 3 เกมที่ไทยบุกไปเยือนสิงคโปร์ก่อนเกมบอกได้เลยนะครับ ไทยเนี่ยนะครับกับสิงคโปร์ผลงานถือว่าน่าสนใจ ไทยชนะมา 2 นัด สิงคโปร์ก็ชนะมา 2 นัดเช่นกันนะครับ ประกอบกับเกมนัดนี้เนี่ยถ้าไทยได้ 3 แต้มเนี่ย จะเข้ารอบทันทีโดยไม่ต้องไปคิดหน้าคิดหลังนะ แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยโอ้โหไทยเราฝ่าฟันประเด็นดราม่าเยอะแยะมากมายไม่รู้ดราม่าอะไรนักหนานะครับเราชนะ 2 นัดติดนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับว่าไทยเนี่ยต้องการทำการตลาดให้อาเซียนโดยเฉพาะเลยนะครับคุณผู้ชม คือต้องบอกเล่ากันแบบนี้ก่อนครับ เกมนี้ไทยเนี่ยตกเป็นรองสิงคโปร์ในบ้านของพวกเขาก่อน2-0นะครับใครจะไปเชื่อครับว่าลูกยิง2ครั้งของสิงคโปร์เนี่ยจะทำให้สถานการณ์ของไทยมันลำบากได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่ากันมาดูรายชื่อของไทยกันก่อนครับเกมนัดนี้เนี่ยไทยเราจัดเต็มผู้เล่นแนวรุกเลยนะครับพาทิกูตาบสั้นสุพนัทเหมือนตาอนันต์ยอดสังวานนะตรงกลางพีระดลมีไวเดอร์เชอร์แล้วก็วีระเทพนะครับแนวรับปรับนิดนึงครับเอาพรรษามายืนคู่กับสลึงคานเอาธิตธรยืนแบ็กซ้ายสุพนันยืนแบ็กขวาพักนิโก้เลยครับปฏิวัติผู้รักษาประตู การโดนออกนำ1ลูกเนี่ยผมมองว่ามันเกิดขึ้นได้มันเป็นอุบัติเหตุได้แล้วต้องยอมรับว่าสิงคโปร์มาดีมากจังหวะขึ้นนำของพวกเขาเนี่ยเล่นกัน2ช็อตเองนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับอิสวานมาบุสวางบอลจากกรอบเขตโทษของเขาเองนะไปถึงทาง ชาวาอานัวครับผู้เล่นประสบการณ์สูงวัย 33 ปีใครดู เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกจะรู้ว่านักเตะคนนี้แม่งโคตรอันตรายนะครับเล่นกับสโมสรในสิงคโปร์เนี่ยยิงท่าเรือระเบิดเลยนะครับแล้วเขาก็โชว์ศักยภาพให้เห็นว่าการจับบอลอันยอดเยี่ยมแล้วยิงทันทีเนี่ยสามารถเล่นงานปฏิวัติคำไหมได้แบบเหลือจะเชื่อผีจับยัดก็ได้ยิงดีก็ได้บอกได้เลยครับพอไทยโดนนำเนี่ยโอ้โหสถานการณ์ร้อนฉ่าเลยครับกองเชียร์งงดิเพราะว่าโอ้โหสิงคโปร์มาโคตรดีเลยเท่านั้นไม่พอครับคือตอนที่เราถูกนำ1ลูกเนี่ยเราก็พยายามจะกลับเข้าสู่เกมให้ได้นะครับพยายามจะบุกพยายามจะวิ่งสู้ฟัดพยายามจะตีเสมอให้ได้แต่อย่างที่บอกครับว่าโอ้โหสิงคโปร์เขามาดีจริงๆครับคุณผู้ชมมาได้ประตูชนิดผีจับยัดครับจากฟาริสลามิวครับที่โอ้โหยิงดีจริงอันนี้ยอมครับยิงนาที 3-4 เนี่ยลูกนี้ผมให้นะ ยิงดีทุกอย่างครับเป็นลูกที่แบบว่าไทยเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องเจอแบบนี้คือต้องเจอบททดสอบต้องเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆแบบนี้ถึงจะได้รู้ว่าฟุตบอลในระดับนี้อะไรๆก็เกิดขึ้นได้เราโดนนำ 2-0 คราวนี้คอมเมนต์เดือดไม่เลยนะครับเพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่าไทยจะตกเป็นรองได้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับนะแล้วก็ต้องยอมรับในหัวจิตหัวใจของเด็กไทยนะ ช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยโดนด่าสนั่นมากหนึ่งคนคืออนันต์ยอดสังวานผมสงสารอนันต์ตั้งแต่เกมกับติมอร์เลสเตแล้วเขาเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์ยับแล้วเกมนี้ในช่วงต้นกับสิงคโปร์เนี่ยมีโอกาสหลายรอบแต่ทำไม่ได้ครับแต่อย่างที่บอกครับนักฟุตบอลเนี่ยถ้าเก่งคือเก่งจริงๆขอแค่เพียงจับจุดตัวเองเจอแล้วเขาก็กลับมาจนได้จังหวะประตูตีไข่แตกช่วงท้ายครึ่งแรกของพาทิกกูตาฟสั้นต้องยอมรับนะครับคนที่มีส่วนร่วมแบบจัดเต็มคือสุพนัทเหมือนตานะครับ ที่นะครับไม่แบบว่าใจแคบไม่ใจแคบเลยคือแบบ พยายามวิ่งเปิดพื้นที่นะครับเห็นอนันต์ว่างจ่ายอนันต์เองก็ถือว่าตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเห็นพาทิกว่างอยู่จ่ายแล้วพาทิกก็ยิงในพื้นที่ที่โอเคมากคือผมเห็นในรายการนี้พาทิกเป็นนักเตะที่เป็นกองหน้าที่หาตำแหน่งเข้าไปทำประตูได้ดีนะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งประตูสำคัญในการทำให้ไทยกลับมาได้แล้วเป็นการเปิดความมั่นใจของอนันต์ได้แอสซิสต์จังหวะนี้ผมว่าเขาอ่ะน่าจะลดความกดดันลงเยอะนะครับคือผมเชื่อว่าหลายคนคาดหวังกับอนันต์เยอะแต่ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าเกมระดับอาเซียนที่หลายคนอาจจะด้อยค่าอะไรต่างๆเนี่ยผมพูดได้เลยนะมันก็เหมือนบททดสอบของนักเตะคือมันไม่ง่ายนะคุณผู้ชมคือตามข้อมูลสถิติเนี่ยเราดูมาหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยมันไม่ได้ชัวร์ไทยเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราได้ประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 ในช่วงท้ายครึ่งแรกอ่ะผมคิดในใจนะด้วย feeling การเล่นแบบนี้ character ของนักเตะเราที่มีทีเด็ดไว้คือวิ่งเข้าใส่วิ่งสู้ฟัดไม่ถอยแล้วก็พยายามที่จะยิงประตูทวงคืนให้ได้ผมเชื่อว่าครึ่งหลังกลับมาแน่โดยสถิติในครึ่งเวลาแรกครับบอกได้เลยว่าเอาตรงๆนะ ยอมรับเลยว่าไทยอ่ะดีกว่าทุกอย่างครองเกมเหนือกว่า 53% สิงคโปร์ 47 โอกาสยิง 10 ครั้งเข้ากรอบ 4 แต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาครับคุณผู้ชมว่าสิงคโปร์เขาเฉียบขาดมากครับ2ประตูที่ยิงเนี่ยผมพูดได้เลยนะนี่มันคือฝันร้ายของผู้รักษาประตูเลยคือยิงเสียบมุมเสียบอะไรต่างๆเนี่ยมันรับยากมากครับเลยทำให้เราตกเป็นรองในครึ่งแรกตามสิงคโปร์อยู่1-2แต่ผมเชื่อมั่นอยู่ใจลึกๆว่าดูฟุตบอลไทยมาหลายเกม character ของเด็กชุดนี้อย่างที่บอกว่าฟุตบอลมันมีอะไรที่เกิดขึ้นได้เราไม่ได้แบบเล่นเหนือชั้นในทุกเกมนะครับฟุตบอลเนี่ยมันมีเกมโมเมนตัมที่บางทีบางครั้งเรานำคู่ต่อสู้เราก็ต้องครองโมเมนตัมให้เหนือกว่าเพื่อจะเป็นผู้ชนะแต่มันก็จะมี feeling ในการมีโมเมนตัมที่เป็นรองคู่แข่งซึ่งวันนี้เราตกอยู่ใน character ที่เป็นรองคู่แข่งแบบเกือบจะ 100% การตาม2ดอกเนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นอะไรที่เจ็บปวดรวดร้าวมากสำหรับทีมฟุตบอลโดยเฉพาะการเล่นไปเยือนด้วยนะผมคิดในใจครึ่งหลังเนี่ยนะครับถ้าอีชิยังใจแข็งใช้ชุดเดิมต่อไป มาแน่อีกดอกมาแน่ซึ่งมาจริงๆครับคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าเด็กเราวิ่งจริงๆวิ่งสู้ฟัดโคตรสู้กระดูบินนะครับแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้นะครับเล่นในครึ่งหลังไปเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นครับการประสานงานที่ยอดเยี่ยมและอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ประตูที่เราได้ลูกแรกในครึ่งแรกคืออนันต์ยอดสังวานอีกแล้วนะครับวางบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ต้องชมครับสุพนัทเหมือนตารายการนี้เนี่ย3เกมผมพูดเลยทีมชาติไทยขาดเขาไม่ได้จริงๆไม่แปลกครับที่กุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิเนี่ยจะส่งให้แบงค์เนี่ยลงสนามประจำในรายการนี้เลยเพราะว่าเขากลายเป็นกลจักรสำคัญในแนวรุกนะครับผู้เล่นสิงคโปร์เอาไม่อยู่และลูกโหม่งของเขาทีเด็ดมากครับตีเสมอเป็น2-2ผมพูดได้เลยครับณวินาทีนี้อาเซียนช็อกแล้วเพราะว่าใครจะไปคิดนะครับตกเป็นรองก่อน2ดอกนะครับสถานการณ์ไปเล่นบ้านสิงคโปร์ด้วยและต้องบอกว่าสิงคโปร์เขาไม่ได้กลัวเราเลยนะคือโค้ชญี่ปุ่นวางหมากสิงคโปร์มาดีมากเล่นสงครามจิตวิทยาทุกอย่างเลยไม่แปลกที่ character จะออกมาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม แล้วสุดท้ายก็เหลือจะเชื่อครับสุดท้ายทีมชาติไทยมาได้ประตูชัยครับจากทางด้านของพีระดลฉ่ำรัศมีครับชาร์จเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับทำให้ทีมชาติไทยครับเอาชนะสิงคโปร์แบบสุดมัน3-2ได้ใจแบบสุดๆกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือ 5 ข้อดีนะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งผมมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีได้แล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมข้อแรกยกให้กับหัวจิตหัวใจแบบโคตรสู้กระดูบินครับตกเป็นรองอันนี้ถ้ามองเป็นแง่การตลาดอาเซียนก็ได้นะครับไทยเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่แล้วการตกเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับมันเกิดขึ้นได้ยากแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องแสดงถึงสปิริตและจิตวิญญาณของความเป็นนักฟุตบอลไทยให้คนอาเซียนได้เห็นซึ่งงานนี้นะครับนักเตะทั้ง 11 คนของเราครับแสดงสปิริตอันสุดยอดครับตกเป็นรองแต่โคตรสู้ไม่ใช่รองลูกเดียวด้วยนะ2ดอกนะครับคุณผู้ชมแล้วใครที่ดูเกมนี้นะครับหัวใจไม่แข็งแรงเนี่ยเครียดหัวใจจะวายได้เลยนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับสถานการณ์ของฟุตบอลคือดูอาเซียนคัพมาหลายเกมผมว่าเกมนี้คุณภาพเกมสนุกนะครับสู้กันได้มันแลกหมัดกันได้สนุกสูสีมากๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับในหัวจิตหัวใจของแข้งไทยนะได้ใจผมไปแบบเต็มๆผมชอบมากครับกับการที่ได้เห็น character แบบนี้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับข้อที่ 2 ความดีงามของทีมชาติไทยในรายการอาเซียนคัพ 2024 หลังผ่าน 3 เกมผมยังไม่เปลี่ยนใจนะครับผมยังปักใจ รักในสไตล์การเล่นของสุพนัทเหมือนตาครับก่อนหน้านี้หลายคนถามหากองหน้าพรสวรรค์สูงของไทยในยุคต่อจากมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะไม่ใช่แค่สุพนัทนะพาทิกกูตาฟสั้นก็เชื่อขนมกินได้ไว้ใจได้เหมือนกันครับเฉียบขาดเฉียบคมแต่ที่ผมชอบสุพนัทเพราะว่าเขามีส่วนร่วมในการพลิกแพลงเกมได้สวยเกมระดับอาเซียนเนี่ยเล่นได้ในขนาดนี้นะครับก็มีความคาดหวังสูงเลยว่าถ้าไปในระดับเอเชียถ้าสุพนัทโชว์ฟอร์มในสไตล์แบบนี้เล่นได้มั่นอกมั่นใจแบบนี้เนี่ยผมว่าอนาคตไทยในเกมรุกเนี่ยน่าจะไว้ใจได้เลยทีเดียวสุพนัทเป็นทุกอย่างให้กับเกมครับแล้วก็ช่วยให้ไทยเรากลับมาได้อย่างสวยหรูคนที่ข้อที่3ที่ผมชอบคนนี้ผมให้เลยฝ่าฟันวิกฤตดราม่าคอมเมนต์ด่ายับเยินยู่ยี่แต่ไม่ยอมท้อใจนั่นก็คือในส่วนของอนันต์ยอดสังวานก่อนอื่นเลยต้องยกเครดิตให้กับกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิแกน่าจะชอบอะไรในตัวของนักเตะรายนี้แหละนะครับแม้ว่าจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่า เลี้ยงไม่ค่อยไปนะครับตัวต่อตัวก็ไม่ได้โอกาสจบเด่งๆก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อนันต์ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเกมนี้ถ้าเขามีโอกาสทำประโยชน์ให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเขาจัดได้ตลอดครับแล้วต้องยอมรับการแบบตรงไปตรงมาครับว่าการที่เขาจัด2แอสซิสต์ในเกมนี้เนี่ยน่าจะทำให้แฟนบอลไทยเปิดใจรับเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยแบบเต็มๆซึ่งผมให้ใจไปแล้วเพราะว่านันนี่ครับเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่ามีทีเด็ดและก็มีเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาข้อที่4อันนี้ยกให้แบบใจจริงๆนะครับอิชิอิแก้เกมดีโคตรๆนะครับยอมรับเลยว่าตอนตกไปลอง2ดอกเนี่ย คิดในใจถ้าจบ 2-0 ครึ่งแรกเหนื่อยแน่นะครับกลับมากับความกดดันต้องยิงให้เร็วต้องยิงให้ได้นะครับโอกาสจะชนะมันก็มีน้อยลงไปทุกขณะแต่ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าสไตล์การแก้เกมของอิชิในเกมนี้สุดยอดโดยเฉพาะครึ่งหลังเขาสั่งนักเตะบีบแดนบอลเลยไม่ให้สิงคโปร์คิดเร็วทำเร็วหรือมีจังหวะที่จะตอบโต้เพราะเสีย2ลูกเนี่ยเกิดจากจังหวะใจลอยด้วยกันทั้งคู่แล้วเราก็ทำสำเร็จจนได้มันคือความสุดยอดยอดสุดที่ผมพูดได้เลยนะครับว่าเกมนี้อีทีแก้เกมดีมากจริงๆแล้วเนี่ยไอจังหวะ VAR ลิฟประตูอะไรต่างๆผมพูดได้เลยนะจังหวะโมเมนตัมเกมของไทยมันมาจริงๆแล้วมันมาได้โหดมากๆครับคุณผู้ชมข้อสุดท้ายครับอาเซียนคอมเมนต์ครับผมเข้าไปอ่านบางส่วนและยังไม่ยาวมากว่า ตอนที่จบครึ่งแรกเราตามอยู่แต่อาเซียนคอมเมนต์เนี่ยพอเห็นเราสามารถกลับเข้าสู่เกมได้ก็บอกได้เลยว่าถ้าไทยกลับมาในเกมนี้ได้เนี่ยนะครับก็เอาแชมป์ให้ไทยไปเถอะเพราะว่าโอ้โหเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมยากนะแต่เรากลับมาได้อย่างสวยหรูและสวยงามเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือ5ข้อดีที่ผมได้เจอในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมติดตามเกมนัดนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ